คลิปนี้นะครับเราจะมาจัด tier list วิธีการรับมือของตัวละครใน Pressure กันนะครับ เริ่มต้นด้วยที่
กูโดนเกลียน
Hey yo, what the fuck? Bruh.
คงรอดมั้ง แล้วก็ตายเหอะ คือเจอทีแม่งตายหาตายโหงแน่นอนครับ แล้วท่อนด้วยที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นป้อมปืนนะครับ ที่เวลาเราเข้าห้องเนี่ย มันจะมีเสียงเหมือนกล้องเปิด แล้วก็มีปืนมายิงเรา ซึ่งแม่งควยชิบหาย คือบางครั้งเราเข้าห้องเร็วเกินนะครับ เรารีบอะเรา speedrun อะแล้วแม่งอยู่ๆแม่งเปิดมาแล้วแม่งแอบเข้ามาแล้วแม่งตุ้ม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 กูตายครับ รออะไร แต่ก็มีวิธีการรับมือนะครับ ก็คือการที่เราเข้าไปเนี่ย แล้วเราได้ยินเสียงปุ๊บ ให้เราเนี่ยรีบวิ่งหาที่หลบ อย่างเช่นหลังตู้ ขอบตู้หรือขอบโต๊ะก็ได้ครับ ไม่ให้แบบยืนประจันหน้ามันตรงเกินไปนะครับ อย่าไปหลบข้างใต้มันนะครับ แม่งเอียงคอมายิงมึงแน่ครับเฮ้ยซึ่งผมก็ได้ให้ตัวอย่างไปนะครับว่าไม่ได้ยากมากครับผมสำหรับการสู้กับตัวนี้ รับมือกับตัวนี้นะครับ ต่อมาคนดีนะครับ Good people หน้าตาแม่งไม่ดีตามนะครับผม แม่งถ้ามึงบอกว่าคนดีกูไม่รู้ว่า <laughs> เห็นหน้ามันแล้ว ถ้ามึงเห็นหน้ามันแล้วบอกคนดีกูไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่มี2ประตูนะครับ ตัวประตูหลอกนั่นเอง จะเป็นประตูหลอกนะครับตัวนี้ แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีเสียงนะครับในห้องหลอกของมัน ก็คือวิธีการรับมือมันก็คือเวลาเราเจอมันเนี่ย มันจะมีห้องอย่างเช่นห้อง 20 ข้างขวาก็ห้อง 20 นะครับ วิธีการดูขั้นที่1เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเอาหูเนี่ยไปแนบข้างประตู อย่าไปอยู่หน้าประตูนะครับ มึงตายนะครับ มึงโดนแน่ มึงโดนแดกแน่เสียงคำรามแล้วก็เสียงไอของมันดีๆนะครับ อย่าไปหลอกเพื่อนนะครับ แม่งโคตรแรง damage แม่งแรงสัสๆแบบโอ้โห เฮ้ย นี่มึงเปรตปะเนี่ย มึงไม่ใช่คนดีนะเหี้ย มึงคนเหี้ย แม่งตีกูเกือบตาย ซึ่งไอตัวนี้เนี่ย มันจะมีวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ไอตัวไฟกระพริบมาเนี่ย มันจะทำให้ไฟดับใช่ไหมครับไอตัวนั้นเวลามันมา พอไฟดับปุ๊บ ห้องจริงอะไฟเลขไฟของห้องจริงอะครับ มันจะดับ ส่วนห้องปลอมเนี่ยไฟมันจะเปิด ซึ่งอย่าเข้าห้องนั้นเด็ดขาด เพราะแม่งมีตัวเหี้ยนี่อยู่ ก็ไม่ได้รับมือยากมากครับ แต่ว่าถ้าห้องมันใหญ่เนี่ย มันอาจจะทำให้สับสนได้ ซึ่งผมจะให้มันอยู่ โดนเกลียนกูโดนเกลียน
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
โดนเกรียนนี่คือแบบ what the fuck แม่ง ควยมาก ตายแม่งบ่อยสัตว์ ไม่ได้ตายดิโดนแม่งบ่อยสัตว์ ต่อไปนะครับ environmental hazard ก็คือ พวกแบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับผม <laughs> ซึ่ง อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อย่าไปโดนไฟฟ้า อย่าไปโดนไฟ อย่าไปโดนอะไรมั่วๆนะครับ อันนี้ อยู่โดนเกรียน เอ้ย
Hey yo, what the fuck?
what the fuck เพราะมันดู what the fuck มากๆนะครับ ตัวต่อมานะครับผม Angler The Angler นะครับ เป็นตัวที่เบสิกมากๆนะครับผม เป็นตัวที่คุณจะเจอพบทั่วไปตามห้องนี้เลยครับผม ไม่ว่าคุณจะไปไหน ก็เวลามันมานะครับ มันจะมีไฟกระพริบ ซึ่งมันมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับปลาตัวนี้ The Angler นะครับ การรับมือมันสายพันธุ์ที่หนึ่งครับ สีดำ สีดำนะครับ เป็นสีที่เบสิกที่สุดที่คุณจะเจอมันเยอะมากๆ ก็คือ ไฟกระพริบครับ พอไฟกระพริบปุ๊บ มันจะมีเสียงตึงตึงตึงเหมือนเป็นเพลงอะครับ เหมือนแบบกล่องดนตรี พอไฟกระพริบปุ๊บ นั่นคือสัญญาณที่มันจะมาครับ เสียงมันจะแบบ คลื่นเลยครับ เหมือนแบบเสียงคลื่นวิทยุที่มัน ear rape สัสๆ เหมือนไมค์ของเพื่อนคุณที่ boost ไมค์ใส่อะครับ แล้วพอมันมาปุ๊บให้หลบตู้ครับ กระพริบปุ๊บให้เตรียมตู้ไว้เลย โอเค ก็เตรียมตู้ไว้นะครับ เวลาไอ้สีดำมา ต่อไปนะครับ สายพันธุ์ต่อมา สายพันธุ์สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีที่หนึ่งในสีที่โหดมากๆนะครับ เพราะว่ามันไปกลับสองรอบ วิธีเช็คว่ามันมานะครับ เสียงมันจะนุ่มๆนะครับ เสียงมันจะแบบ เหมือนมีอะไรมาแบบเคลื่อนที่ เหมือนแบบเป็นลมเบาๆนะครับ ซึ่งมันไม่ ear rape ไฟกระพริบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียงนี้ก็จะมา พอไฟกระพริบปุ๊บให้เตรียมตู้นะครับ และก็รอให้สีน้ำตาลเนี่ย ผ่านไป2รอบนะครับ ผ่านไปปุ๊บมันจะกลับมาต่อ พอมันกลับมาต่อปุ๊บ ให้ออกมาจากตู้นะครับ แล้วก็รอที่หน้าตู้ และรอมันไปอีกครั้ง ซึ่งระยะเวลามันจะหักนานหรือไม่นานก็แล้วแต่มัน เรื่องของมัน เรื่องของคุณก็คือคุณต้องรอดจากมัน พอคุณยืนรอหน้าตู้ปุ๊บรอให้มันกลับมาไปข้างหน้า always on the time ครับ ไอ้เทียสีน้ำตาลเนี่ย แม่งจะไปข้างหน้าแน่ๆ อย่าให้มันกลับหลังแล้วก็ทิ้งมันไปนะครับ สนใจแม่งให้แม่งไปข้างหน้าซะ พอมันไปข้างหน้าปุ๊บ คุณรอดแล้วครับ คุณรอดเลยตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ หรือ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยสามารถหลบในห้องได้นะครับ ในห้องเก็บของในห้องปฏิบัติการอะไรก็ช่างนะครับ เป็นห้องที่หลบจากไม่ใช่เส้นทางเดินของพวกนี้นะครับ The Angler The Angler ตัวต่อมานะครับ สายพันธุ์ต่อมา สีชมพูครับ สีชมพูเนี่ย เป็นสีที่หนึ่งในสีที่โคตรโหดโคตรโกง เพราะว่าเวลามันมาเนี่ยครับ มันจะไม่มีไฟกระพริบ ใช่ครับ แม่งไม่มีไฟกระพริบ แม่งไม่มีสัญญาณเหี้ยอะไรบอกเลย แล้วแม่งมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอ่ะ อยู่ๆแม่งเสียงมันจะดังมากๆครับ เสียงมันจะดังมาตั้งแต่ไก่โห่อะ แม่งมาตั้งแต่สุดซอยครับ โป๊ดมา มันจะทำให้คุณเตรียมตัวทันครับ ซึ่งเสียงมันจะเหมือนนะคุณวิ่งเข้ามาแต่ว่าเสียงมันจะประมาณแบบว่า กรี๊ดกรี๊ดเหมือนไอตัวสีดำเลยครับ แต่ว่ามันจะเสียง มันจะ pitch มัน pitch เสียงความ pitch มันจะเล็กกว่านะครับ เหมือนเป็นแบบผู้หญิงนะครับ ไอ้นี่เป็นผู้ชายนี่ก็เป็นผู้หญิง เสียงมันจะไม่ทุ้ม แล้วมันก็จะมาตั้งแต่ไกลๆ เหมือนแบบครวญครางมากๆครับ แบบ ear rape ด้วย แล้วแม่งก็พุ่งมาพูนให้เตรียมตู้ไว้ดีๆครับ เวลาคุณเข้าห้องไหนเนี่ย คุณก็อย่าลืมเตรียมตู้ไว้นะครับ นับ1 ถึง 5ครับ อึบไว้ แล้วก็ค่อยผ่านไปให้สวัสดิภาพนะครับ เวลาเข้าห้องเนี่ย ท้ายๆก็ save save เอาไว้นะครับ แม่งโหดมากตัวนี้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้มันจะช้ากว่าเพื่อนๆ ไม่เร็วมาก แต่ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีจะประมาณ สายพันธุ์ตัวต่อมาครับ สายพันธุ์สีเขียว ผมลืมบอกนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ พิงกี้ และตัวสีน้ำตาลฟอกเกอร์ สามารถหลบในตู้ได้ เอ้ย สามารถหลบในห้องได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ สีเขียว Chain Smoker ครับ Chain Smoker นะครับ เป็นอีกปลาตัวหนึ่งที่มีความช้าในกลุ่มเพื่อนๆ และโกงชิบหาย วิธีมันมานะครับ เวลามันมานะครับ มันก็จะไฟกระพริบครับ ตัวนี้เหมือนเดิมเลย ไฟกระพริบ แต่ว่าด้วยความที่มันมาช้าเนี่ย และ Chain Smoker ชื่อแม่งบอกเลยนะครับ Smoker แม่งเป็นควันพิษครับ ควันพิษเขียวๆ แม่งช้ามาก วิธีรับมือนะครับ ก็คือรอให้มันมาใกล้ๆมากๆ และคุณค่อยเข้าตู้ครับ เพราะว่าการที่คุณเข้าตู้ก่อนเนี่ย มันจะปล่อยควันออกมาครับ ควันของมันเนี่ยจะทำให้คุณออกจากตู้เร็วกว่าปกติมากๆ ทำให้คุณเนี่ยออกมาเจอกับแม่งแน่ๆ ตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟันน่ะ มึงตายครับแบบนั้น ต้องรอให้มันมาใกล้ๆครับ แล้วก็เข้าตู้ พอมันผ่านไปปุ๊บ ไม่ต้องออกนะครับ มึงรอให้ควันกระเด้งมึงออกมาจะดีกว่า เดี๋ยวมึงตาย แล้วก็สามารถหลบในห้องได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็น Angler สีดำ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นไฟกระพริบ2รอบ ซึ่งไฟกระพริบ2รอบเนี่ย โกงมากครับ เพราะแม่งเร็วสัสๆ เร็วเชี่ยๆ แบบว่าถ้าเกิดไฟกระพริบ2รอบคือคุณรีบเตรียมตู้เลย เพราะว่าไอ้ตัวสีดำเนี่ยมันจะมาแล้วเร็วมาก เร็วแบบ เร็วมากอะแบบ เสียงพุ่งปุ๊บไปเลย หายไปเลย แล้วคุณแม่งตายห่า โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Angler นะครับ ก็โดยรวมแล้วผมให้แมงคงรอดมั้ง เพราะเป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมตายเป็นบ่อยมากนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น Squidden นะครับ Squidden เนี่ยเป็นตัวที่กวนจัดๆกวนโคตรๆเป็นตัวที่ชิบหายเลยนะครับ ถ้าเจอ เพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้เราใช้ไฟฉายมั่วๆซั่วๆไม่ได้นะครับ เวลาเราเข้าห้องมืดเนี่ย ไอตัว Angler เนี่ยเวลามันมา มันจะทำให้ห้องมืดนะครับ แล้วไอเฮียนี่แม่งก็จะเกิด หรือมึงไปเจอห้องมืดแล้วมึงเจอเฮียนี่แน่ๆ คุณเดินไปครับแม่ง jump scare คุณเดินไปครับแม่ง ไอ้สัตว์แม่งเป็นเฮียไม่รู้นะครับ แม่งตกใจชิบหาย แล้วพอมันมาเนี่ยสะดุ้งครับ แม่งมาแต่ละหน้าคือแบบ what the fuck จัด ซึ่งการรับมือมันเนี่ยก็คือ เวลาเราเผลอใส่ไฟฉายไปใส่มันเนี่ย หรือแสงไฟอะไรก็ตามไปส่องหน้ามันเนี่ย ให้รีบถอยหลังหรือหันกลับ ถ้าเกิดคุณถือตะเกียงให้รีบกดเอาตะเกียงออก หรือคุณอาจจะถอยหลัง ส่วนถ้าเกิดเป็นพวกไฟฉายเนี่ย คุณสามารถเอาหน้ามาออกได้ เอาหันหน้าหนีหันหน้าลง หันหน้าขึ้นก็ได้ แต่อย่าขึ้นไปมองหน้ามันนะ ให้ขึ้นแบบขึ้นหัวสุดเลย หรือถ้าเกิดคุณใช้ไฟฉาย black light นะครับ คุณก็ไม่ต้องกลัวมันครับ ไฟฉาย black light คือสามารถส่องหน้ามันได้โดยที่มันจะไม่เขย่าขวัญคุณอย่างแน่นอน เป็นตัวที่เกรียนมากครับ ซึ่ง tier ระดับนี้ต้องอยู่นี่ครับ โดนเกรียนครับ แม่งกวนส้นตีนมากตัวนี้ damage แม่งก็แรงมากด้วยนะตัวนี้ เป็นตัวที่เกรียนสัสๆเกรียนกว่าไอ้ตัวนี้อีกอะเอามาอยู่ข้างหน้าแม่งดิ เกรียนมาก ตัวต่อมานะครับ โอ้โหเหี้ย บอกเลยนะครับว่าแม่งปราบเซียนสัสๆปราบพวก panic มากๆ ก็คือเวลาตัวนี้มานะครับ ให้หลบตู้ใช่ไหมครับ เวลา Angler มาให้หลบตู้ ไอ้เหี้ยนี่แม่งอยู่ในตู้ แล้วพอมึงเข้าไปนะครับ แม่งใส่ยับปับปับปับมึงโดน tentacle น่ะ แล้วมันไม่ได้มีสีเดียวนะครับ แม่งมีสี่สี สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วสีเหลืองแม่งโคตรแรงอะสีเหลืองแรงมากนะครับ ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปนะครับ แต่ถ้าจะตายจริงๆก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยเอา โดยเฉพาะสีม่วงนะครับ ถ้าเกิดไอ้นี่มาก็ใช้ <laughs> ก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะครับ ต้องโดน tentacle วิธีการรับมือมันเนี่ยก็มีอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือ การ 1 คือการฟังเสียงนะครับ การฟังเสียง ลมหายใจหรือเสียงแบบเสียงน้ำนะครับ ที่อยู่ข้างในตู้ 2 นะครับ มันจะมีน้ำหยด ข้างใต้ตู้นะครับ มันจะมี อันที่ 3 นะครับ ก็คือ มันจะมีลูกตาครับ ถ้าเกิดคุณ มองเข้าไปในตู้เนี่ย คุณเห็นจิตใจ เอ้ย ไม่ใช่ คุณเห็นตาแม่งครับ สีม่วง ใช่ครับ ก็มองง่ายมากนะครับ ก็ได้อยู่ใน เบอร์แล้วกัน เพราะว่ามันก็รับมือยากอยู่นะครับ ถ้าเกิดเรารีบเกินไป อย่างเช่นตัวสีชมพูมาเนี่ย The Angler สีชมพูมาแล้วแบบรีบเข้าเกินนี่แบบโดนเต็มๆนะครับ ให้เพื่อนมาช่วยก็แบบเพื่อนก็กล้าๆกลัวๆครับ ตัวต่อมานะครับ โอ้โห ตัวนี้บอกเลย ตัวแรนะครับ ประจำเกม แม่งมาจากดอนะครับ A60 โคตรโหดอะ ดอเวอร์ชัน The Room อะครับ แม่งโคตรโหด เวลามันมานะครับตัวนี้ แม่งจะมีคำสีแดงๆอยู่ข้างล่าง แล้วก็บอกว่า think fast I am coming อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ขอแค่แม่งเป็นตัวสีแดงอะครับ
Now
แม่งโคตรเร็ว
And
พอมันขึ้นปุ๊บ 1-2 วิ ให้คุณรีบหักคอแล้วก็รีบเข้าตู้ ไม่ว่าตู้นั้นจะมีเหี้ยอะไรก็ตามให้รีบเข้า พอแม่งเร็วสัสๆ ซึ่งเหตุนี้ไปเถอะ ตายเหอะครับ ถ้าแม่งขึ้นมา แม่งมีเวลาไม่มากนะครับ เวลา ไอ้ตัวนี้มาเนี่ย เวลาตัวนี้มาแม่งโคตรเร็วอะเร็วสัสๆอะ แบบไม่มีเวลาให้อันนี้เลย ก็ตัวต่อมานะครับเป็น Wall Dweller Wall Dweller เนี่ยจะเป็นตัวที่ Stalker เราตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ที่คุณได้ยินเสียงท่อเสียงประตูเสียงเดินอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเพราะมันครับ ก็ เวลาได้ยินเสียงเดินเนี่ยให้หันหลังไปหามันครับ แล้วมันจะวิ่งหนี หันตูด แล้วก็มีเสียงเหมือนอะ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 เฮียไม่รู้ของมัน ซึ่งนั่นแหละดีนะครับ ให้แม่งวิ่งไป เพราะว่าถ้าเกิดคุณเจอห้องไหนที่มันมีหลุมหรือสุญญากาศที่อะไร แม่งผลักมึงตาย ซึ่งตัวนี้จะไปอยู่ใน
Hey yo, what the fuck?
ไม่ค่อยออกมา ซึ่งมีวิธีการฆ่ามันครับ ก็คือการที่ให้มันตามหลังเรามา แล้วก็ ไอ Angler นะครับ Angler มา แล้วไอตัวเนี้ยก็ตามหลังมาพอดี แล้วเราเข้าตู้นะครับ พอเราเข้าตู้ปุ๊บ ไอ้นี่นะครับ มันจะจู่โจมเรา พอมันจู่โจมปุ๊บ มันจะมาเกาะหน้าตู้โคตรสยอง แต่ว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งวิ่งผ่าน ซู ตายครับไอ้เชี่ยเนี่ย แล้วมันก็จะ drop Yummer เอ้ย Devourer อะไรสักอย่างนี่นะครับ สามารถกินได้ครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ย regen เลือดครับ ทุกๆ10 วิ regen 1ครั้ง ซึ่งแม่งนานชิบหาย แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ฮิวให้ฉัน ตัวต่อมานะครับผมเป็น Infestation นะครับ ตัวนี้นะครับแม่ง combo สัสๆนะครับกับไอตัวนี้ตัวนี้นี่นี่โอ้โหแม่ง combo หมดอะแม่ง รำคาญมากตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็นฉลามที่มีหลายตานะครับ ตาเขียวๆที่จะดึงดูดเราให้ไปมองเธอนะครับ ก็ตัวนี้นะครับอย่าไปมองมันครับ เลือดคุณจะได้ไม่ต้องลดเยอะ หรือถ้าเกิดคุณเจอตัวแดงๆก็ซวยหน่อยครับ มันจะมีปลาฉลามอยู่สามแสงนะครับ มันจะมี3แสงก็คือแสงเขียว แสงแดงก็แสงม่วง แสงเขียวเนี่ยมันดูดไม่เท่าไหร่ครับ เราหันหลังไปก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่อย่าหันลงนะครับ หันลงยังโดนนะ ต้องหันหลังให้มัน หันลงคือจะเห็นตามันอยู่ บางทีนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยแม่งดูดแบบฟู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 เลยอะเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์แม่งปับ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  ส่วนสีม่วงนะครับ แม่งจ้องเลยอะแม่งให้หน้ากูจ้องเลยแม่งบังคับล็อกจออะสีม่วงนะครับ วิธีทำให้มันเปลี่ยนสีก็คือเอา flash beacon เนี่ยครับไปฉายใส่หน้าแม่งใกล้ๆอะแล้วแม่งจะโกรธมากๆครับ แต่อย่าหาทำนะครับ เพราะถ้าคุณทำแม่งจะโกรธคุณไปตลอดชีวิตเลยไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาทีไรแม่งแสงสีม่วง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  แม่งอย่างยากอะถ้าเกิดทำมันซึ่งอย่าเลยดีกว่าครับ วิธีการรับมือก็คือหันหลังแล้วก็เปิดประตูไปประตูต่อไปเพื่อ ให้มันหนีไปนะครับ เปิดประตูต่อไปก็มันก็จะรอดแล้วนะครับ ซึ่งผมให้อยู่
Bruh.
มันค่อนข้างจะเก่งอยู่นะครับ ให้นำเลยนะครับอันนี้ก็นำโอเค ต่อไปนะครับตัวต่อไป แพนเดโมเนียมนะครับผม ตายเหอะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรโหด แพนเดโมเนียมนะครับผมเป็นหนึ่งในตัวที่โหดที่สุด ในเกม Pressure นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ไอ้เหี้ยวิธีมันเวลามันมานะครับ มันจะไฟกระพริบไฟกระพริบปกติ แล้วมันจะเป็นเสียงแบบ บางครั้งมันจะเป็นเสียงเพลงครับ เสียงเพลงแบบ ชิวๆอะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเสียงเหมือนลม หลังจากนั้นแม่ง jump scare แม่ง แบร่ แม่งแบร่มาข้างหน้าเลยครับ พอคุณเห็นอย่างนั้นครับ คุณรีบกดเข้าตู้อย่างไว รีบกดเข้าตู้เลยนะครับ พอคุณกดเข้าตู้ปุ๊บ ไอหานี่แม่ง เด็กเกาะตู้ แม่งเขย่าแม่งเขย่าตู้อะแม่งปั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 งอะให้คุณนะครับเอาวงกลมอะไปอยู่ตรงกลางจอให้ตรงสามเหลี่ยม และก็ให้ขึ้นขีด ขาวๆให้สุดๆเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แม่งก็พุ่ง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 ไปเรื่อยๆแบบ เขย่าวงกลมไปขอบจอมั่งไอ้เหี้ยแม่งจะบินทะลุจออะไรไอ้เหี้ย แม่งโกงสัตว์แล้วแม่งอยู่อย่างนานไอ้เหี้ย แม่งโกงจริงตัวเนี้ย หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะ หมดความอดทนแล้วก็จากเราไปนะครับ แล้วพอจากเราไปปุ๊บเสียงเพลงอันเร้าใจแม่งก็จะหมด หลังจากนั้นเราก็จะรอด
Bruh. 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 Bruh.
ครับผมก็ตัวนี้ก็รับมือยากมากและอีกอย่างนะครับ สายตามันดีมากๆนะครับ สายตาแม่งดีมากๆ อย่าหลบ ในห้องที่เปิดประตูอ้าซ่านะครับ เดี๋ยวยุงเข้าเอ้ยทุยเดี๋ยวแม่งเห็น ต้องหลบในประตูในห้องที่แบบมิดชิด มันจะไม่เห็นแน่นอน มึงไม่เห็นมัน มันไม่เห็นมึง นะครับ ถึงจะรอดจากสายตาเหี้ยนี้ได้ ถ้าเกิดมันเห็นมึงเมื่อไหร่ แม่งพุ่งมาหาแน่ มึงต้องหลบเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ ซึ่งถ้าหลบในตู้ล็อกเกอร์มันก็ซวยอีก ถ้าเกิดหลบในห้องก็โอ้โหแม่งเสี่ยงมากนะครับ เจอตัวนี้ก็ หมดกันไปแล้วนะครับผมกับ วิธีการรับมือตัวละครใน Pressure นะครับผมก็นี่เป็นความคิดเห็นของผมเองนะครับผมใครคิดเห็นเหมือนกันก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้บาย